สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สิบสอง ประจำเช้าวันพุธที่ สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่อูดิเนเซ่เปิดบ้านเสมอกับทางโคโตเน่ไป ศูนย์ศูนย์ เบเนเวนโตก็เสมอกับลาซิโอไป หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ด้วยนะ จากทางซิโลอิโมเบเล่ แต่ว่าเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากทางปาสควาเล่เซตาเลล่านั่นเองก็แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนนทั้งสองคู่เลย นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้ลาซิโอขยับมาอยู่ที่ แปด ของตารางฮะ เก็บเพิ่มเป็น สิบแปด คะแนน แล้วก็อูดิเนเซ่ยังอยู่ที่ สิบ ของตารางเหมือนเดิมฮะ เก็บเพิ่มเป็น สิบสี่ คะแนน ในขณะที่เบเนเวนโตก็ยังอยู่ที่ สิบสาม ของตารางเหมือนเดิมฮะ เก็บเพิ่มเป็น สิบสอง คะแนน ส่วนโคโตเน่เนี่ยก็ยังรั้งบ๊วยครับ แต่ว่าตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น หก คะแนนฮะ ก็คะแนนเท่ากับอีก สอง ทีมที่อยู่ในโซนตกชั้นไม่ว่าจะเป็นโตริโนแล้วก็เจนัวนั่นเอง ไว้ไปดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นสลาตันอิบราฮิโมวิชกับโรนัลโดที่ยิงไปคนละ สิบ ประตู แล้วก็ดรีสเมอร์เทนครับแอสซิสต์มาได้สุดที่ หก ลูก แล้วเดี๋ยวมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมกัลโช่นัดที่ สิบสอง ครับ ในค่ำคืนวันนี้ก็จะมียูเวนตุสเปิดบ้านเจออตาลันตา ฟิอเรนติน่าพบซาซูโอโล เจนัวเจอเอซีมิลาน เวโรนาพบซามโดเรีย อินเตอร์เจอนาโปลี ปาม่าเจอเกยารี แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นสเปเซียพบกับทางโบโลญญานะฮะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเตะในเช้าวันศุกร์ที่ สิบแปด ธันวาคมก็จะมีโรม่าเจอกับทางโตริโน